แม่งเลยเฮีย
บอลอัดคลิปดิ
ตายเลยนะ
เฮ้ยตอนนี้มึงอัดว่า
เฮ้ยบักฮานี่หง
อ่อนไปหนู เก่งแล้วค่อยว่ากันใหม่เก่งแล้วค่อยว่ากันใหม่ ฟิน
คิดว่าไหมเดี๋ยวออกตังค์ให้
ใครยิง
เออ ตายตาย
เฮ้ยเกือบตาย
กูเหลือหนึ่งใครก็ได้คิวกูทีริวกูให้ยิงเลยเลือดเหลือหนึ่ง
ตายกูว่าแล้ว
กูวิ่งออกมาโง่ๆแหละ
ยีฆ่าตายสามมาเก่งว่า
เฮ้ยมาเกินละ
พวกนี้ไม่ไก่เนี่ย
ใครจะไป อุ้ยเหี้ย
เจออาจารย์ แตกอีก
มันจะสไนกูอ่ะมันจะสไนกูอ่ะ
พี่ก๊อฟไม่ได้เล่นครับพี่
เหี้ย
มาอีกแล้ว
มันเล่นว่ะมันจะเล่นว่ะ
เออบอกสวิตเลน
เฮ้ยควายหลังอ่ะ
โอ้จอกระบิด เพื่อนสวิตเบส
ไม่มีอะไรสุดยอดไปกับความมัน
คือบาจะไฟทนายเหรอจริง
เหี้ยมึงดู
อ้าว
แตก
บาจะเล่นทนายเฮ้ยจะเล่นนี่เหรอ
เออมาเนี่ย
ไป แตก
อ๋อโหดว่ะสไนแตกว่ะสไนแตกว่ะ
แต่งในแต่งนอกจะได้
ใครทำได้เข้ากูมั่งไอ้เหี้ย เจอตัวเอ้ยมาจะไฟทนายใช่ไหม
ไหนคือบัญชีใดบัก
จะไฟทนายใช่ไหมเอ้ย
อ๋อ
กูคือไอ้ไอ้เหี้ยนี่แม่งเล่นหลอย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  ลอยลอย
เก็บ
ไอ้เหี้ยขอสกอร์เท่า
ไอ้เหี้ยนี่ควายแม่งไม่ยิงหัวกูอ่ะ อีก7ตัวจะเข้าไอปอนแล้ว
อีก3ตัวจะเข้าไอ้มาแล้ว
ปอน
เออมาหารู้เลยรู้ค่ะ
โอ้เหี้ยเล่น AVU กากมากเลยไอ้สัตว์
เออ
จริงสไนดิสไนดิ
คิวผม
เล่นเอฟยูเจอสไน
อย่าเล่นดิเล่นจริงเล่นไอ้
เออมาเนี่ย
เอแท็กดิ โกง
ไม่รู้ใครเล่นอ่ะใครหยิบไปอ่ะ เล่น XM แล้ว
เออได้หมด
นี่เขาผอมจริงวะ เขาแม่งไม่ตายด้วยเห็นไหม เห็นไหมหนีเลย
เออนี่คือ
เรา อ๋อแต่เราหัว
มาอย่า อย่างนั้นแหละ
อ๋อแต่เราหัว
แจ๋วสุดยอดมากไอ้หนู เฮียแม่งตายเยอะสุดใน
เกม
เหี้ย
เออกดปืนไม่ลง
ทำไมไอ้เชี่ยมันมันกี่ไวจังวะ
สงสัยต้องไปอ่านหนังสือ
อาจารย์กูสอนมาระดับแล้ว
เออเอาเหี้ยไม่โดน
ใช่อาจารย์ ใช่ปะครับอาจารย์
มา ไอ้เหี้ยแม่งรู้ทันรู้ทันเหรอ รู้ทันเหรอ รู้ทันเหรอ ไอ้ไฟสไนกูยาวอยู่
XM แม่งโหดว่ะ โหดจริงอ่ะโหดจริง
ตอนนี้เรา ได้ข่าว
ลอยหลังกูอะพวกมึงขี้ขาดอ่ะ
อุ้ยเหี้ยไม่น่าเล่นเลยกู
ใครลาดกูวะ ไอ้สัตว์
กูลองไปบู๊ดีกว่าแต่ไม่ยุ่ง
อะไรอะไร
เรื่องเลย
เดียว
ไปบู๊กันดีกว่า
เฮ้ยหัวกูเย็นแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
ลาแบบ
กูร้อน
โอ้ย
กูจะตายก็ได้อะ
โอ้ฟุกนี่ว่าฟุกเฮีย
ไม่ฟุกก็ให้รู้กัน
สัตว์เลือดกูเหลือสามไงฆ่ากูไม่ตาย
ฟุกมึงอะฟุกไอ้เหี้ยฟุก
ไม่น่ารอดไอ้เหี้ยเลือดเหลือสอง
เหี้ยระเบิดช่วยชีวิตแบบ
ไอ้เหี้ยเลวกูกำลังหาเกมมอยเพราะอยู่
โอ้มาไอ้วันนี้จะไปสไนว่ะ จะไปสไนหลายสี
ตรงไหนที่เล่นด้วยกับตัวไหนโอ้โห3 คนอ่ะ
มันไม่คิวไวจังวะบอกก็คลิปที
ตอนนี้คงจะไม่ได้เล่นแล้วล่ะสไน
เป็นล้านอ่ะ
โอ้
ล้าง
ดีกว่าอีกแล้วนี่
เฮ้อโอ้
ตายตาย ลูกซองกลัวเพียวได้ไอ้ยี่นี่แม่งเล่น
สัตว์ลูกซองพ่อ
ทำไมอ่ะ
นี่แต่ก็ไปลูกซองไอ้หนู ไอ้เหี้ยนี่แม่งอะไร
หลบนี้
เจอปืนตำนานกูแต่ ปืนที่แม่งปืนไถนากูมาแล้ว
แตกแตกแตก
มาใครจะไฟสไนมาเลย นานแตก ไปหนู เฮียแม่งร้อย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 วันร้อยว่ะ
โว้ยโดนระเบิดไปแม่งเลือดเหลือ 14
เฮียแม่งไม่แตกว่ะ
แตกไปดิ
เอออย่างนั้นแหละมาร์ทเออสุดยอด
บอกแล้วไอ้เหี้ย
เบอร์ริวง่าวมาหมอ
ไอ้เฮีย ไอ้เฮียมาร์ทไม่เก่งเอ้ยไอ้เฮียปอนไม่เก่ง
แล้วกูกำลังจะไปเห็นอีกยังไม่เห็นเชี่ยแม่ง
แตกไปหนู เลือดเหลือ14เฮีย ว่าแล้วมันต้องมาเฮีย
โอ้ยเลือดเหลือ8
หักครับ
งอ
ก็